ถ้าว่าลูกเบิ่งในตอนนี้แม่อยากเว้าหยังกับลูก ถ้าว่าเพิ่นเบิ่งแม่ในตอนนี้เนาะอยู่นี้
คันเบิ่งแม่ในตอนนี้ก็อยากให้ลูกหันมา
โดย
หาแม่ซะก่อนอยากไปก็ไปไหม
โดย
โดย
แม่กินฮอด คันสิเว้าก็ห้วยจนอยู่บ่อยากเป็นพู้นแหละ
โดย
คันเบิ่งตอนนี้ก็ดี
ถึงว่าเพิ่นจะมีครอบครัวก็ให้เนาะ
ให้ติดต่อกลับมา
ก็ติดต่อมาเนาะ
ติดต่อมา
ติดต่อมาถ้าบ่อยากมาก็ได้เนาะ
ในใจก็อยากให้มาซะก่อนจังไปไหมแม่นแหละแม่ก็บ่สิแหละ
มาเยี่ยมแม่แหน่เนาะ
อยู่ใกล้พังนางใกล้เหวเลยเฒ่าเลย
โอ้
โดย
64 ปีเลย
บ่ว่าแล้ว
แม่น
ลูกไปมีแต่อายุ30ปลายหนึ่ง
โดย
คิดเพิ่งดู
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจอน Channel เนาะมื้อนี้บ่าวจอนก็อยู่ที่บ้านหนองดงขุนเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็มีแม่คนหนึ่งเนาะเพิ่นอยากประกาศตามหาลูกชายอยู่ประเทศไทยพี่น้องเอ้ยไปทำงานอยู่ประเทศไทยก็บ่ได้ติดต่อกลับมาทางบ้านเนาะก็คือทางแม่เพิ่นก็คิดฮอดลูกพี่น้องเอ้ยก็อยากให้ลูกติดต่อกลับคืนมาเนาะ ก็สิมาสัมภาษณ์แม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งไปชมกันเลย
โดยสบายดีไหมเท้
สบายด
สบายด
า
ี
โดยสีบายดีพ่อแม่
สบายดี
โดย
พี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องก็มี แม่คนนี้แหละเนาะที่ว่า
แม่ดวง
โดยทั้งแม่ดวงเนาะที่ว่าเราสิประกาศตามหา
ลูกซื้อเอ
ลูกชายลาวพี่น้องเอ้ยโดยก่อนอื่นก็ให้ทางแม่เนาะทางแม่ดวงแนะนำ โตเนาะชื่อบ้านแล้วก็ชื่อแม่แล้วก็ชื่อพ่อเพิ่นเนาะแล้วก็ชื่อลูกที่ว่าเพิ่นหายตัวไปนั่น
พอเพิ่นเสียแหละ
โดย
มีแต่แม่
แม่ดวง
มีแต่แม่ดวง
แม่ดวงอยู่บ้าน
อยู่บ้านดงนองคุณ
โดย
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
โดย
เห็นบอกมาเลย
อันนี้ร้านเพิ่นเนาะพี่น้องก็สิแบบ ยุ่งๆเลยเด้อพี่น้องเนาะ นั่น อันนี้ลูกไผฉานี่
ลูกสาว
ลูกสาวเนาะ เนาะพี่น้องชื่อผัวจังได๋ก็ที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตผัวเจ้าน่ะ
ชื่อตื้อ
ชื่อพ่อตื้อ
ชื่อปอตื้อ
โดยกับพ่อตื้อนี่ก็ ตอนอัน
ตอนไปหันยัง
ตอนเพิ่นไปนี่ยังเนาะ
แม่นแหละ
อ๋อแสดงว่าเพิ่นบ่เห็นหน้าพ่อตอนพ่อเพิ่นเสียชีวิตเนาะ
บ่
ชื่อแอ้แล้วว่าที่ว่าเพิ่นหายตัวไปนี่
ชื่อแอ ชื่อแอ
นามสกุลมีบ่แม่
นามสกุลแต่เพิ่นบ่ใส่ดอกมีอยู่แม่เองนี่มีนามสกุลสุริยมาศแต่เพิ่นน่ะเพิ่นบ่ฮู้
โดย
สุริยามาศ
ดอก แม่นแหละ
สุริยามาศเนาะ
สุริยมาศ
แต่ว่าอันบ่าวแอนี่เพิ่นบ่ใส่เนาะ
บ่ใส่แล้วเพิ่นก็ไปแต่ยังน้อยเพิ่นบ่ฮู้หยังดอก
จักปีตอนเราเอาย่างออกจากบ้าน
ว่าบ่แม่น13ปีนึงนะ
ตอนอายุ13ปีเนาะไปแบบใดแม่
แม่นแหละ ไปแบบไปคนนี่แหละตะกี้อันนี้ว่า
ไปนำนายหน้าบ่
ไปนำนายหน้า นายหน้าเอาไป
ກໍຄືລາວເປັນຄົນທີເທົ່າໃດແມ່ດວງ ລູກຊາຍເຈົ້າ?
ລູກຜູ້ກົກນັ້ນແຫຼະ.
ຄົນກົກ ເລີຍ.
อ๋อคนโกกเลย
แม่นแหละ
ຈັກປີເສຍ ອັນຖ້າລາວອັນຍັງມີຊີວິດຢູ່ ລາວໆອາຍຸເພິ່ນຕອນນີ້
ປະມານ30ປາຍນີ້ກໍບໍ່ຈັກແຫຼະ
ເອົ້າ ເຈົ້າອາຍຸເທົ່າໃດຊະຕອນນີ້?
อืม
ຫຼືວ່າຊິກວ່າບໍ່ເນາະ ມັນເກີດເທົ່າໃດເນາະ ລືມແຫຼະ ຈະເກີດ1900ເທົ່າໃດ ຂ້ອຍນັ້ນ64ແຫຼະ.
64 ວ້າຍ ລູກບໍ່ແມ່ນ ดอก30ປາຍ
ຮະ ເນາະ
ປະມານ40ກວ່າໆພຸ້ນ ແຫຼະ
ຈັກວ່າ ແມ່ນກໍບໍ່ຈັກແລ แม่ก็บ่ฮู้
40ກວ່າໆ ເນາະ
ยันแม่นแหละ
ອືມ
ลืมวันเกิด
ລູກມີ จักคนก็แม่ดวง ลูกเจ้านะ
ลูกนี่อันมีผู้เดียวนี่แหละ แต่ว่าลูกอันนี้มีหลานเนี่ย
ฮะ
ลูกผัว
ลูกของผัวเจ้านะอันนี้ไอ้
อ๋ออันนี้ลูกกับผัวใหม่
แม่นแหละลูกติดกับผัวใหม่อันนี้
หลานนี่
อ๋อโดย
แต่กับเพิ่นนั่นพ่อกับผู้นี้แหละ
กับพ่อเตอร์นี่คือแบบ
พ่อเลี้ยงเพิ่น
มีอันบ่าวแอผู้เดียวนี่เนาะกับพ่อเตอร์น่ะ
บ่ บ่าวแอผู้เดียวนี่บ่แม่นกับพ่อตื้อพ่
หึ
อหนึ่งอีกพ่อเพิ่นตายแล้ว
เอ้า เอ้า
อ๋อจะมีผัวจะคนเดี๋ยวนี้
อันนี้ สองเลยบัดนี้นี่ผู้นี้หันได้ผัวผู้นี้ก็ลูกติดนะ
อ๋อนี่ลูกติดผัว
แม่นแหละหลานลูกติดผัวผู้นี้นะ
อ๋อโดย
กับเพิ่นกาฮู้จักอยู่ตอนเพิ่นสิไปท้าวแอสิไปกะ
อืม
อันแม่ท้าวนี่ก็ซ้ำนี่แล้ว
อืม
ตอนเพิ่นสิไปนะก็ดี
ก็คือพ่อเตอร์นี่พ่อแท้ๆของพ่ออันบ่าวแอบ่
บ่
เอาบ่แม่นอีกพ่ออันนั้นอีกพ่อเลี้ยง
พอเลี้ยง
เอ้าพ่อแท้ๆแล้วชื่อหยังจ๊ะ
ตาย ชื่อแต่ตายแล้ว
ชื่อแต่
อ๋อ
โอ้
โอ้ยเขาไปตะกี้เขาตายเขาเป็น
พี่น้องเอ้ย
โดย
ปฏิการ
พ่ออ๋อโดยแตะกี้เนาะคนแตะกี้เนาะ
คนตะกี้ไป
โดยชื่อแต่แล้วก็ฮู้อยู่เนาะ
โอ้
พ่อเตอร์แล้วก็ฮู้เนาะชื่อแล้วโอเค
โหแล้วพอตื้อแล้วก็อยู่น้ำแต่เราเนี่ยน้อยจนใหญ่เติบ
โดยเราเลี้ยงเนาะ
นั่นแหละ
ก็คือเราไปช่วง ไปนำนายหน้าเนาะพี่น้อง
ไปนำหน่อยหนา
ตอนอายุประมาณ13ปี
แม่นแหละ
ปัจจุบันนี้ก็30ปีแล้วอยู่ไทยเนาะก็บ่ฮู้
จักว่ากลัวก็บ่จักเลยเนาะ
จักว่ากลัวเพิ่นว่าแม่เพิ่นว่าเนาะ
ย่านกลัวข่อยบ่จื้อ
เพราะว่าแม่ก็บ่จื้อนะ
เฒ่าเลี้ยงเพิ่มพี่เพมผู้นี้
โดย
น่ะ
เอิ้นเซโมหนึ่งก็เมื่อยเอิ้นเลย
นะฮะเอิ้นจะม.1 พร้อม
อ๋อ
<laughs>
ไปบ้าไปบนไปอยู่บ่
บ่เอิ้นไปกะตอนที่อันนั้นยังอยู่แต่เพิ่นอยู่ผู้อยู่ภาคแม่น้ำอยู่ไกลว่ะ
โดย
เอิ้นหาเพิ่นเพิ่นก็เลี้ยวมาเบิ่งอยู่ว่ะ
โดย
เพิ่นยามเพิ่นกินฮอดเพิ่นก็อยากมาแต่ว่าเพิ่นมีครอบครัวว่าซั่นนะซาว่าไปตัวเบิ่งหั้นนะ
อืม
ไปเบิ่งดอกไม้หั้นเนาะ
โดย
ย่านแม่นเฮากับ
อันนี้จะเว้าแบบใดก็เว้าตั๋วซะบ่
ไปตัวแล้วไปเบิ่งหั่น
บ่ไปเบิ่งคือแบบ
ไปเบิ่งดอกไม้หั่นแหละ
อ๋อเขาเจ้าอันน่ะเขาเจ้าสิว่า อิหยังพี่น้อง
ไปลงเบิ่ง
เนาะหมอดูหมอเดาเนาะ
แม่นแหละ
เดาไปเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
บางคนก็เดาถูกก็มีเนาะ
แม่นแหละ
เนาะพี่น้อง อันนี้เฮาก็บ่ได้ลบหลู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านโพนไปอยู่บ่ไปปะอยู่บ่
บ้านโพนนั่นไปบ่ได้ไป
ยังบ่ได้ไปเทื่อ
บ่ได้ไปบ้า
แจกข้าวหาเพิ่นเด้
บ่ได้แจกเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด
ยังเนาะ ยังรอเพิ่นอยู่เนาะ ยังรอเพิ่นกลับมาอยู่
ได้ยินข่าวเพิ่นเทื่อนึงว่าเ
ได้ยินอยู่ไส
อ๋อ
พิ่นเข้าคุกอยู่ ยังหนอนี่ใกล้ๆนี่นะยังเนาะเพิ่นเว้า
บ่
เพิ่นเขียนหนังสือมา
เขียนหนังสือมาหาเจ้า
แม่นแหละโอ้ยหลายปีเลย
ปี2000 เท่าใดฮู้บ่ตอนเพิ่นเขียนหนังสือมาตอนเพิ่นถูกผูกหั้นใด
บ่จื้อซ้ำ บ่จื้อซ้ำ
ปัจจุบันนี่น่าสิออกแล้วเนาะ
ออกแล้วหมู่ก็จนมา
อืม
หมู่
เอ้า
โดย
คนบ้าน
เอาหมู่
บ้านกระดานนี่
อืมก็คือ
แล้วเราก็ว่าบ่เห็นแล้วว่าบัดนี้นะออกจากคุก
โดย
โดย
แล้วบ่เห็น
บ่เห็นเลย
บ่เห็นเลยว่ะ
แต่ว่าไปมีเมียอยู่ทางต่างจังหวัดก็บ่จักนี่เนาะ
ก็บ่ฮู้แนวนั้นก็ดี
หรือว่าอยู่ไสก็บ่แน่ใจปานใดพี่น้องเอ้ย
อืม โดย
จะมีรูปมีรอยเลาอยู่บ่แม่
กูบ่เห็นเสียหมดแล้วรูปนะ
อืม
รูปเสียบ่แล้ว
ก็คือทั้งแม่ก็คิดว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ตอนนี้หรือว่าแนวใด
ก็จังว่าเสี่ยงโชคนี่แหละ
อืม
จักสิมีบ่มีก็ยังบ่ฮู้แหละนี่
เสี่ยงเบิ่งเนาะประกาศลองเบิ่งเผื่อว่าเพิ่นได้เบิ่งอันน่ะคลิป
เสี่ยงเบิ่งนี่แหละ
โดย
เนาะ
ของแน่บ่เฮาก็บ่ได้ยินในใดเด้สมออยู่
โดย
ตั้งแต่เพิ่นไปนี่จักปีแล้วแม่เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่เดี๋ยวนี้แต่เพิ่นไปคิดว่าจักปี
ก็สิบ่จื้อนี่แหละหลายแต่หึงๆเลยจนลืม
อืม
ฮอดบ่
แต่
30 30
30 กว่าปี
ย่านแมนอยู่
30กว่าๆเนาะ 30กว่าปีเนาะพี่น้อง
มีแต่ยามคิดฮอดแล้วก็ให้
โดย
คิดฮอดลูกแล้วก็ไห้เนาะมันนั่งไห้ ก็คืออันนี้น่ะลูกที่ติดกับผัวเจ้าน่ะ เลามีจักคนลูกเลา
ก็หลายคนหั้นแหละแต่ว่าอยู่น้ำข่อยนี่ผู้เดียว
อื
อืม
ม
เพิ่นก็ฮู้ของเพิ่นก็ใหญ่เติบเพิ่นไปกันเพิ่นก็ฮู้ว่ามีน้อง
โอ้เรือนหลังนี้
มีน้องอยู่ แต่อยู่เฮือนหลังในพุ่น
ได้เปลี่ยนแปลงแล้วอ้อ
อยู่เฮือนหลังใน
อยู่เรือนหลังในพู้นบ่
หลังน้อยๆดอกตะกี้น่ะปุกตูบสำบานะ
อืมตูบต่อเหล้าว่าซั่นซะเนาะแต่กี้เนาะพี่น้องแบบว่า
โดย
ทุกข์ยากกันแล้วลูกพออยากไป
ทุกข์ยากเราก็ได้เนาะ
ไปนำนายหนาไปนำอานำนั่นและน้องผัวหลานผัวน่ะ
โดย
จุน่ะพอได้ขึ้นมา
ได้ขึ้นมาเบิดน่ะเนาะ
ผู้หญิงเพิ่นผัด
โอ้หมู่ที่ไปนำกันได้กลับมาเบิดแล้ว
มา
อืม
ยังแต่เพิ่นบัดนี้
หายจ้อยเนาะ
หายจ้อยจักเสียจั่งใด
หลายหลายอยู่ในหมู่บ้านนี่ก็ได้เนาะที่ว่าเพิ่นไปไทยแล้วเพิ่นบ่ได้กลับมาเนี่ยเนาะ
แม่นแหละหลายอยู่
อย่างเช่นอันแม่ของน้องกองเมื่อกี้นี้เนาะพี่น้องก็ 30กว่าปีนั่นก็ได้ก็บ่ได้กลับมา
แม่นแหละ โอ้ยแห้งกลัวแหละอันนี้แห้งกลัวสิ
ของเพิ่น
ของคนใหญ่แหละ
เดาคร่าวๆว่า 30กว่าปีว่าซั่นเนาะ
โอ้ยอันนี้เจ้าว่า
37 38นี่แหละพี่น้อง ประมาณนั่นแหละเนาะ
คารา37 38ลูกข่อยมันก็สิ
อืม
เพราะว่าเราอายุประมาณ50เด้ อันลูกเดาๆไว้หั้นนะ
สิแม่น
ลูกเจ้าก็
ประมาณ 40ปลายเนาะไปแต่เฮิงเลย
เนาะ ก็สิประมาณ 40เนาะ
โดย
ถ้าบ่ 30ปลายก็ 40นี่แหละพี่น้องเอ้ย
40 40 ปลายเลย บ่ได้ดอก30ปลายบ่อันนั้นไกล
อืม
แต่เฮิงเลย
จักแล้วน่ะก็คาดการณ์ไว้ซื่อๆคาดการณ์ไว้
เราว่า 39ปีแล้วว่ะ ประมาณ39ปี
ก็บ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้องก็คือแบบ
บ่แน่นอนแล้วลืมแล้ว
คาดการณ์ไว้เพราะว่าเพิ่นไปแต่กี้แหละแบบเพิ่นบ่ได้อั่น จดแต้มไว้หั้นนะพี่น้องก็เลยแบบ
แม่น
แม่นแหละ
บ่ฮู้เนาะ อย่างเช่นนี่แม่เราก็เดาเอาซื่อๆได้อันอายุลูกชายเราก็ได้
เดาเอาซื่อๆบ่จื้อซ้ำนะ
เออ เพราะว่า
จะเกิดปีใด
เจ้าบ่ได้จดหยังเลยเนาะ
บ่
คนตะกี้แบบบ่ค่อยจดดอกพี่น้องเอ้ย คือแบบบางทีก็คลอดเอาเองบัดนี้เนาะ
เออคลอดเอาเองอยู่แล้ว
คลอดเอาเองบ่ได้ไปคลอดอยู่โรงพยาบาลเด้พี่น้อง
เออคลอด เอาเอง
ถ้าบ่เป็นหนังสือนี่คือสิบ่มีไปจดให้เลยเนาะ
บ่
เจ้าก็อ่านหนังสือออกบ่แม่
ได้จด พอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะ พี่น้องเอ้ย
คันว่าลูกอยู่ไสกะ ให้เบิ่งนี่แหละ
โดยเอาติดต่อมาทางเฮาก็ได้เดี๋ยวเฮามาบอกแม่เจ้าเนาะ
โดย
เออ
ทางแม่นี่ก็ คิดฮอดลูกนั่นแหละเนาะ
ฮอดนั่นแหละ
ลองประกาศลองเบิ่งเราก็ได้หั้นนะ
โดยถ้าว่าลูกเบิ่งในตอนนี้แม่อยากเว้าหยังกับลูก ถ้าว่าเพิ่นเบิ่งแม่ในตอนนี้เนาะอยู่นี้
คันเบิ่งแม่ในตอนนี้ก็อยากให้ลูกหันมา
โดย
หาแม่ซะก่อนอยากไปก็ไปไหม
โดย
โดย
แม่คิดฮอด คันสิเว้าก็ห้วยจนอยู่บ่อยากเป็นพู้นแหละ
โดย
คันเบิ่งตอนนี้ก็ดี
ถึงว่าเพิ่นจะมีครอบครัวก็ให้เนาะ
ให้ติดต่อกลับมา
ก็ติดต่อมาเนาะ
ติดต่อมา
ติดต่อมาถ้าบ่อยากมาก็ได้เนาะ
ในใจก็อยากให้มาซะก่อนจังไปไหมแม่นแหละแม่ก็บ่สิแหละ
มาเยี่ยมแม่แหน่เนาะ
อยู่ใกล้พังนางใกล้เหวเลยเฒ่าเลย
โอ้
โดย
64 ปีเลย
บ่ว่าแล้ว
แม่น
ลูกไปมีแต่อายุ30ปลายหนึ่ง
โดย
คิดเบิ่งดู35ฮอดบ่ลูกไปนะตอนลูกไปนะ
ตอนเจ้าตอนนั้นยังเป็นสาวอยู่ตอนนั้นเนาะ
อืม
ยังหนุ่ม
ยังหนุ่มอยู่
ก็มาเอากับพ่อคำนี้แหละพ่อใหม่นี่
กลับ มาเบิ่งตอนนี้เนี่ยเพิ่นก็เปลี่ยนไปหลายแล้วเนาะตามสภาพได้เนาะ กาลเวลาพี่น้องเอ้ย
ลูกบ่จื้อแม่แม่บ่จื้อลูกแหละ
แม่นหั้นนะถ้าได้เห็นกันนี่คือแบบโอ้ถ้าบ่บอกชื่อนี่บ่จักได้เนาะ
แม่น
บ่แลบ่จื้อแล
ว่าเป็นลูกผู้นั้นผู้นี้หั้นนะเนาะแม่เนาะ
แม่นแหละ
พี่น้องเอ้ยเนาะคนเฮามันแบบตอนยังหนุ่มมันก็เป็นแบบนึงเนาะบัดเฒ่ามาก็หน้าเหี่ยวหน้ายานไปแล้วก็
แม่นแหละ
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยมันก็เปลี่ยนไปหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเอาทางแม่ดวงก็มีแต่บอกชื่ออันน่ะทางลูกอีกเทื่อนึงเนาะชื่อบ้านชื่อ
ซื้อบ้านซื้อพ่อซื้อแม่
นี่แหละชื่อเมืองชื่อแขวงเฮานี่แหละเนาะเพราะว่าเฮาก็สิขอโตจบคลิปแล้วได้แม่เอ้ยโดยบอกเลย
ชื่อแม่นั่นแม่ดวง อยู่บ้านดงนองคุณพอตื้อ บ้านดงนองคุณเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตติดต่อหาลูกสื่อเอ ไปไทยแล้วบ่เห็นจักเทื่อ แม่คิดฮอด อยากให้ลูกมาหาแม่สะก่อนยังไป เป็นใดก็ให้มาพยายามค่ะได้เบิ่งคลิปนี้นะเบิ่งแม่เว้าก็สิจึกบ่จื้อแม่บ่ลูกเอ้ย มาหาแม่ในเด้อ
โดยเนาะทางแม่นี่ก็คิดฮอดเด้อทาง บ่าวแอเนาะหรือว่าอ้ายแอนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไป
นี่แม่แหละ
ไทยหลายปีแล้วบ่ได้กลับมาเนาะ ตอนอายุ13ปีเพิ่นย่างออกจากบ้านเนาะพี่น้องจนฮอดปัจจุบันนี่แหละก็บ่ได้กลับมาบ่ได้หวนกลับมาหา ทางครอบครัวอยู่ทางฝั่งลาวเลยเนาะแต่ว่าก็เงียบไปเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นแหละ
ติดต่อมาแน่เนาะถ้าได้เบิ่งคลิปหรือว่าเจ้าไปมีครอบครัวอยู่ทางต่างจังหวัดบ่เจ้ามีลูกมีเต้าเบิ่งก็ ให้ลูกเจ้าบอกเจ้าแหละเนาะแม่เนาะ
แม่นแหละ
โดยแม่ก็คิดฮอด
ให้บอกมาแล้วแม่คิดฮอดแท้ๆลูกผู้เดียวซ้ำบ่า
แม่เฒ่าแล้วจะเห็นหน้าลูก อยากเห็นหน้าลูกอีกຄັ້ງ
ໄປໂລດບໍ່ໄດ້ເຫັນມາຈັກເທື່ອ.
ໂດຍ.
ໂດຍ. ເອົ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກັບ ຕອນນີ້ເນາະ ເຮົາກັບແມ່ດວງກະຊິຂໍໂຕລ່ຳລາເລີຍເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຝາກ FC ເບິດສູ່ຜູ້ທຸກຄົນເດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ.
ຝາກຕາມມັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ທຸກຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.